สวัสดีครับ BLE PATUMRACH ครับ มื้อนี้ก็อยู่บ้านชิวๆ ก็เลยให้อ้ายชายนะครับ เชฟปังปอน หาเนื้อ ช่วงนี้หมูราคาแพง กินเนื้อดีกว่า
Okay.
จ้ำจุสดๆ แล้วก็ต้มเครื่องใน อันนี้บ่แม่นรายการสแต็กแดกตับเด้อ ปทุมราชเกิดมากิน บรรยากาศอยู่หน้าบ้านครับ บ้านก็เป็นโครงการบ้าน กำลังปรับพื้นที่เสียสวนหน้าบ้าน
Okay.
เอาเบิ่ง มีผ้าขี้ริ้ว มีเนื้อติดมัน อันนี้เป็นผ้าขี้ริ้วนะครับ บ้านเฮาเอิ้นฮังเผิ้ง คันแทนา ครับ ข้าวก็นึ่งฮ้อนๆ นึ่งใหม่ๆ เลยนะครับ เชื่อว่าตอนนี้คนกำลังนิยมแบบ กินอิหยังแบบเนี้ย ซึ่งจริงๆ แล้วคนอีสานน่ะกินมาแต่โดนแล้วเด้ บางคนนี่กินคาโครงก็มีเด้ พวกซี้นพวกเนื้อสิแซ่บยามใดฮู้บ่ ยามได้แบบปันพูด กินอยู่ทุ่งนานะ มันก็สิมีส่วนที่แบบปันพูดขายกันย่อมละ 100 200 แล้วก็สิมีซุมมันเหลือเอามาเฮ็ดคาโครง เนื้อเต้นยุบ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  สมัยก่อนเงินหมื่นสองหมื่นก็ซื้องัวฆ่ากินได้แล้วจั่งซี้นะ อันนี้บ่ได้เว้าแบบดราม่าเด้อ ก็ฮักสัตว์อยู่ มาซ้ำเราปล่อยปลานะ เราก็กินปลา มาตรฐาน โคตรแซ่บ ตอนนี้ราคาหมูก็ส่ำราคาเนื้อละ ผู้ใดกินเนื้อก็ถืกคอเลย ละลายในปาก ดีดี แซ่บ ยังเมนูสุดท้ายบ่าพี่น้อง เป็นเมนูเครื่องในต้มให้มันเปื่อยแต่ก่อนยังกิน แต่ว่าแสงสิเบิดล่ะ แสงสิเบิดแล้ว ถ้าเบิ่งว่ามันสิเปื่อยยามใดครับ มา เมนูไฮไลท์ของงาน ต้มไส้ ต้มลังเพิง แล้วก็เนื้อเศษตัวนี้มันทันได้เปื่อยกินทันได้เอ็น ตัวนี้ก็เนาะ ครับ โอ้ประเสริฐ โอ้ เลอค่า กำลังไก่สิเปื่อย หอมเพียจะหน่อยหอมหอม สุดยอดครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวต่อก่อน เคี่ยวเสียงดังบ่มีมารยาท เดี๋ยวสิบ่จริตสิบ่งาม มีเวลาว่างจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนำด้วยครับเด้อกับเมนูเฮาแซ่บๆแบบนี้ ถ้าเบิ่งว่ามื้อหน้าสิถ่ายหยังให้เบิ่งครับสวัสดีครับ